ไม่เอาไม่กอด พี่กันชิดชิดพี่แก้ม
การเธอไปไหนเออจ้ะ
แก้มชิด เออ กันขยับออกนิดเดียวนิดเดียว
ต้องยกขาแขนอีกข้างหนึ่งขึ้นกันถ้างั้นอ่ะ
โอเค หนึ่งสอง พี่แก้มขยับหาพี่ไอนิดนึงพี่ไอดีแล้วค่ะพี่กันตามโอเคหนึ่งสองสาม
เหมือนปีเตอร์แพน
มือ
ต้องช้องเป้อะจ้ะเออ
โอเคมา หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ไอซ์มากนะคะขอเสียงให้พี่ไอซ์หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เปิดปิดยัง เปิดปิดยังไม่ถ่ายถ่ายปิดยัง ปิดแล้ว ถ่ายปิดแล้ว ให้เสร็จแล้วดิ ต่อไปถ่ายปิด